สวัสดีครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่วัดหลวงพ่อกวยอยู่นะครับได้กระไหล่ทองมาอีก2คู่นะครับวันนี้คนเยอะนะครับคนเยอะมากนะครับวันเมื่อวานว่าเยอะแล้วนะแต่วันนี้เยอะกว่านะครับเพราะว่า ราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อราคาขึ้นนะทำให้มี คนเข้ามาเช่าบูชาเป็นจำนวนมากนะแล้วก็ ออกข่าวเห็นออกข่าวโหนกระแสนะ คนเข้าแถวยาวเป็นกิโลนะครับเข้าแถวรับบัตรคิวเนี่ยยาวเป็นกิโลเลยนะ เนี่ยได้มาเพิ่ม2คู่นะว่าใครไม่ทันเมื่อวานนะครับ ก็มีมา2คู่นะครับไม่ได้ รับจองนะครับถ้าใครพร้อมก็ ทักมาได้เลยนะครับใครไม่ทันเมื่อวานหลุดจองว่าไม่พร้อม ใครที่ยังไม่ได้เมื่อวานนี้นะครับก็เอามาให้แล้วนะพรุ่งนี้จะส่งให้นะครับมี2คู่ คู่ละ 2,500 นะครับ2องค์ได้พระ2องค์นะครับ 2,500 พระเป็นเนื้อ 2K นะครับเรียก 2K 2K ก็มีทองกับเงินนะครับ แล้วตอนนี้นะครับมีข่าวว่าวัดจะปิดยาวช่วงสงกรานต์นะครับปีที่แล้วก็ปิดนะ ปีที่แล้วก็ปิดประมาณ 4-5 วันนะครับ เปิดให้คนเข้ามาไหว้ปกตินะครับแต่ว่าวัตถุมงคลเนี่ยคือ กรรมการ หรือว่าพระเขา ไม่ว่างนะไม่ว่างเขาก็เลย พักผ่อนด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะเหนื่อยจากการเปิดวันแรกๆนะเขาก็จะหยุดปิดหยุดให้เช่าวัตถุมงคลนะครับ ช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะหยุดประมาณ5วัน คราวนี้ก็วัตถุเราก็เปิดมาเนี่ย เปิดมาคนก็ต้องไปรอกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามัน รอของไงของไม่พอต่อความต้องการนะครับ ถ้าเปิดวัดใหม่ๆคนไปรอแน่นอน เหลืออยู่2คู่นะครับสวยๆทอง แล้วก็หนุมานกับอัลปาก้าเนี่ยมี3คู่นะครับ ทองแดงผิวมันปูสวยๆออกลุ้งนะครับ อัลปาก้ากับทองแดงเนี่ยคู่ละ 1,300 นะครับ ทองแดงอัลปาก้า อันนี้เป็นอัลปาก้าหนุมานนะครับทองแดงจะเป็นหลังยันนะครับ มี3คู่คู่ละ 1,300 บาทนะครับแล้วก็ เหรียญที่น่าจับตาเป็นพิเศษนะครับก็คือเหรียญนโมตาบอดนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญ กลมที่ทำออกมาสวยนะสวยมาก ใครได้ไปก็ว่าสวยนะครับนโมตาบอดรุ่นนี้นะเหรียญกลม นะโมตาบอดหลวงพ่อกวย ปี67นะครับนะโมตาบอดเนี่ยเหรียญละ600นะเหรียญละ600ทองแดงรมดำนะครับเหรียญกลมทองแดงรมดำ ปี67รูปถ่าย2บานเนี่ยคู่ละ600รวมส่งนะครับคู่ละ600รวมส่ง600 บาทรวมส่ง แล้วก็ ยอดนิยมเลยก็คือรูปหลังตะกรุดนะครับ700 บาทนะครับ รูปหลังตะกรุด700 บาท ชั่วโมงนี้ ถามกันให้ควักนะครับ ต้องมีติดไว้นะลองติดไว้นะครับเป็นรูปหลังตะกรุดรุ่นแรกนะรุ่นแรกที่ สร้างเป็นหลังตะกรุดนะครับสำหรับ เด็กก็ได้นะครับผู้หญิงก็ได้นะกำลังหน้าเลี่ยมคล้องคอนะเลี่ยมทองได้นะหรือจะคล้อง แบบนี้เลยก็ได้นะครับกำลังเป็นที่นิยมนะเด็กและผู้หญิงนะครับรูปหลังตะกรุด ผู้ชายก็คล้องได้นะครับไม่มีผลอะไรนะ สวยเหมือนกันนะครับ ใครสนใจนะครับลูกค้าใหม่นะลูกค้าใหม่ add ไลน์นะครับ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับ ค้นหาไลน์ ID ไม่เจอเนี่ยค้นหาไลน์จากเบอร์โทรนะครับ 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ